3070 คุณพี่ตัวนี้เป็นงาน cross body ที่ใส่ของได้จุฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่งนะคะ ความสูงค่ะอยู่ที่ 5 นิ้วครึ่ง และความหนาค่ะคุณพี่อยู่ที่ 3 นิ้วเต็ม อ่ะคุณพี่แบบนี้เลยหนังชามัวธรรมชาติ ความจุของเขาจะกลายเป็นความหนา 5 นิ้ว เพราะฉะนั้นคุณพี่อันเนี้ยเล็กแต่ใส่ของจุ ผ้าซับในของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นงานผ้าทอลายรังผึ้งนะคะ สีแดงสดเลยสวยงามมากๆปิดด้วยกระดุมแม่เหล็ก 1 จุดนะคะ แล้วก็ด้านหลังช่องใช้งานเหมือนกันเลย เป็นงานช่องล้วงปิดด้วยกระดุมแม่เหล็กนะคะ ตามด้วยด้านหลังสุดของตัวกระเป๋ามีซิปเล็กๆให้อีก 1 เส้นนะซิปตัวนี้เอาไว้ใส่บัตรจอดรถคีย์การ์ดบัตรรถไฟฟ้านะคะของใช้จุกจิกชิ้นเล็กๆนั่นเองเนาะหรือว่าเป็นยาดมยาอมยาหม่องก็ได้ ช่องใช้งานหลักค่ะจะเป็นซิปอยู่ที่ด้านบนแบบนี้นะคะ เปิดไปด้านในจะมี pocket เพิ่มเติมให้และมีซิปพนังหลังให้ด้วยอีก 1 เส้นสำหรับตัวนี้ค่ะกระเป๋าของเขายาว 9 นิ้วครึ่งนะคะ แต่ทรงของเขายืดหยุ่นสูงค่ะ สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาว 7 นิ้วครึ่งได้ กระเป๋าสตางค์ยาวไซส์มาตรฐานนะคะ สามารถได้เลย สายสะพายยาวค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานสายคู่ตัวค่ะ ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนนะคะสำหรับราคาป้ายเต็มค่ะ ตัวนี้ราคาป้ายเต็มอยู่ที่ 2,700 บาท 2700 ราคา CF ค่ะ 1,790 บาทนะคะ สีพร้อมส่งเนาะมีทั้งสิ้น 3 สีขออนุญาตเดินไปหยิบด้วยตนเองอ่ะสีที่กัญญา present อยู่คือสีดำสีที่ 2 ค่ะคุณพี่ตัวนี้คือสีแทนนะแล้วก็สีสุดท้ายค่ะคือสีน้ำตาล